เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมแนว Survival นะครับที่ชื่อว่า Palworld นะ เกมที่เป็นกระแสณตอนนี้นะครับว่ามีรูปร่างแล้วก็รูปแบบเกมนะคล้ายกับ pokemon นะฮะ เกมนี้ก็จะเป็นเกม Survival นะจับ monster นะครับแล้วก็สร้างบ้านนะ ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจแล้วก็กินเวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิว Pal ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้งานในตอนต้นเกมได้ดีมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นเครื่องจักรในการทำแร่หรือว่าขุดแร่เลยนะฮะผมซึ่งเจ้าตัว monster นะครับหรือว่าเจ้าตัว Pal ที่เราจะมาแนะนำหรือว่ารีวิวกันในวันนี้นะคือเจ้าตัวหมูป่าที่ชื่อว่า Rushoar นะครับ นี่ฮะตัวนี้เลยนะหรือว่า Rushoar แล้วแต่เลยนะครับที่จะเรียกนะก็เป็น <laughs> หมุนทำไมนั่นแหละเป็น Pal ที่ถือว่ามีประโยชน์ในตอนต้นเกมค่อนข้างเยอะนะครับคุณสมบัติของมันเนี่ยใช้ในการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็ใช้ในการขุดแร่ในปริมาณเยอะๆได้ด้วยนะครับโดยเราไม่ต้องใช้ที่ขุดเลยนะสำหรับเจ้า Rushoar ตัวนี้นะครับก็เป็น Pal ธาตุดินนะซึ่งปริมาณการกินอาหารเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะเป็นตัวที่ค่อนข้างหิวเลยทีเดียวหากเราต้องการสิ่งของจากเจ้าตัว Rushoar ตัวนี้นะครับถ้าเราไปตีตัวนี้แล้ว drop มาเนี่ยก็จะมีเนื้อนะแล้วก็มี leather แล้วก็กระดูกนะครับก็เป็น Pal ที่ค่อนข้างมีประโยชน์ในช่วงต้นเกมค่อนข้างมากนะส่วนทาง skill ในการทำงานของเขานะครับก็นี่เลยฮะซึ่งในช่วงต้นเกมนะครับการตัดไม้การขุดหินขุดแร่นะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับ Palworld นะบริเวณที่เราจะพบเจ้าตัว Rushoar ตัวนี้ได้นะครับโหถือว่าเกือบทั้ง map นะในช่วงพื้นที่ map ต้นเกมบริเวณนี้นะแล้วก็ช่วงกลาง map ตรงนี้ก็ถือว่ากระจายอยู่ทั่ว map แหละครับหากเราต้องการตามหาเขานะแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะใช้งานเจ้าตัว Rushoar นะครับในการไปใช้ขุดดินหรือว่าขุดหินที่เราต้องการนะสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างแรกเลยนะครับที่ต้องมีนั่นก็คือตัวอานนะครับหรือว่าตัวนั่งนะ Rushoar Saddle นะตัวนี้ก็ใช้ leather นะครับ3ชิ้นใช้หิน10ชิ้นแล้วก็ Paldium นะ5ชิ้นซึ่ง3อย่างนี้ก็ผลิตง่ายๆหาง่ายๆนะครับจากการ drop ของตัว Pal ต่างๆนะเป็นชิ้นส่วนที่หาง่ายนะในการมาใช้ทำอานนะครับส่วนเจ้าตัวอานของตัว Rushoar นี้นะฮะ Rushoar Saddle เนี่ยก็จะปลดล็อกตอนเวลที่6นะครับเป็นเวลในช่วงต้นเกมที่ไม่ถือว่ายากนะแล้วก็ค่อนข้างขึ้นง่ายเดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายแยกนะครับสำหรับการอัพเลเวลให้ได้เร็วๆในช่วงต้นเกมนะครับผมหลังจากที่เราผลิตอานเสร็จแล้วนะครับเราจะ summon เจ้าตัว Rushoar ออกมานะโดยการเลือกเจ้า Rushoar ตรงนี้นะฮะแล้วก็ summon มันออกมาแบบนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าตรงกลางจอนะครับจะมีคำว่า F นะครับตัว F ก็คือ right นะซึ่งเป็นการขับขี่เจ้าตัวของหมูป่าตัวนี้ของเรานะครับหลังจากที่เรากด F ค้างนะครับเจ้าตัวหมูก็จะวิ่งมาให้เราขี่แบบนี้นะครับถือว่าเป็นพาหนะเริ่มต้นที่ดีนะแล้วก็ ใช้ขับเคลื่อนได้ค่อนข้างง่ายเลย แต่ข้อเสียหนึ่งอย่างนะครับก็คือในช่วงจังหวะการกระโดดนะลองสังเกตการกระโดดของเจ้า Rushoar ครับโอ้โหตุ้งติ้งน่ารักมากเลยนะกระโดดได้ไม่สูงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยขาค่อนข้างสั้นนะครับความเร็วในการเคลื่อนย้ายนะก็เร็วกว่าเดินนิดหน่อยนะแต่ว่าก็ยังถือว่ามีประโยชน์ครับส่วนประโยชน์ของเจ้าตัว Rushoar นะครับที่ค่อนข้างมีประโยชน์ในช่วงเวลแรกๆนะก็จะทำการขุดหรือว่าพุ่งชนนะครับเจ้าตัวแร่ได้ในปริมาณเยอะๆนะก็จะไม่ต้องเสียแรงแล้วก็เวลาในการขุดนะครับซึ่งวิธีการในการขุดแร่ง่ายๆนะครับให้ได้ปริมาณเยอะๆก็คือนำเจ้าตัว Rushoar เนี่ยไปจ่อนะครับหรือว่าเอาไปเล็งไว้กับเจ้าตัวแร่ที่เราต้องการจะขุดนะจากนั้นให้กดคลิกซ้ายนะครับจะเป็น skill ในการพุ่งชนนะจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้แร่ทางซ้ายนะบวกขึ้นมาทีละ10เลยนะครับผมถ้าเราใช้ในการขุดเนี่ยใช้ปริมาณหลายที่อยู่นะกว่าจะขุดได้10แบบนี้นะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักนะครับที่ค่อนข้างเยอะนะฮะก็เราจะทำการ drop ไว้ก่อนนะนี่ก็จะเป็นวิธีการหาแร่ง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Rushoar ในช่วงต้นเกมนะเรามาดูเจ้าตัว skill ของเจ้า Rushoar ครับ skill ในการคลิกซ้ายนะก็จะเป็น skill ในการพุ่งเมื่อกี้นะครับที่เราได้โชว์ในการขุดออกไปก็มีประโยชน์ในการพุ่งชนแล้วก็พุ่งหนีนะ skill ที่2ครับเป็น skill E ครับก็เป็นการพ่นเจ้าตัวทรายนะครับหรือว่าเจ้าตัวโคลนนี่ฮะ พ่นไปยังศัตรูก็ทำ damage ได้ค่อนข้างโอเคนะครับส่วน skill ที่3นะครับ skill C จะเป็น power shot นะครับก็จะมีประโยชน์ในการใช้ stun คู่ต่อสู้แบบนี้นะครับหรือว่าใช้ยิงในระยะไกลนะก็ถือว่าเป็นการขวิดนะถ้าหากใครต้องการจะหาแร่ได้แบบง่ายๆในช่วงต้นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะไปแนะนำสถานที่นะที่ใช้ในการฟาร์มแร่ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับสถานที่ในการฟาร์มแร่ในช่วงต้นเกมนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตโบสถ์ที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิด map ให้ดูนะถ้าเป็นในแผนที่นะครับเราก็จะอยู่ประมาณโซนตรงกลางของแผนที่นะในส่วนที่เป็นทะเลทรายตรงนี้นะครับจะมีจุด warp Desolate Crust อยู่ตรงนี้นะซึ่งถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เปิดเสานะครับก็แนะนำว่าให้เปิดเสานะส่วนจุดที่เราใช้ฟาร์มนะครับเมื่อเราเห็นด้านหน้าแล้วให้เราวิ่งไปด้านหลังครับเมื่อกี้เป็นในส่วนด้านหน้าโบสถ์นะครับส่วนทางด้านหลังโบสถ์เนี่ยก็จะมีกองมหึมานะครับขุมทรัพย์แร่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับประมาณเกือบ10ก้อนนะบวกกับมีเจ้า Rushoar นะครับมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เราก็สามารถจับมาใช้งานได้นะครับผมหลังจากที่เรามาเจอแร่ปริมาณเยอะๆแบบนี้นะครับก็แน่นอนครับว่าให้เราขึ้น Rushoar นะแล้วก็เล็งไปที่แร่แล้วทำการขุดแบบนี้นะครับพยายามเล็งนะอยู่ที่ว่าเราเล็งได้แม่นขนาดไหนนะครับก็จะได้หินที่ปริมาณเยอะนะหากใครกลัวปัญหาในการหนักนะครับก็ให้เราทำการ drop เอาไว้ก่อนนะ drop เจ้าแร่เนี่ยเอาไว้บนพื้นแล้วก็ขุดเพิ่มนะครับเมื่อเราขุดเพิ่มเรื่อยๆนะครับจนเต็มแล้วก็ ต้องการที่จะย้ายของไปยังบ้านเรานะก็ให้เรามาสร้างกล่องเก็บตรงนี้นะฮะหรือว่าบริเวณใกล้ๆนะจากนั้นให้เรานำเจ้าตัวแร่เนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนนะครับสะสมไว้ให้เยอะๆนะครับหลังจากนั้นเราก็จะสามารถนำแร่นะครับไปที่จุดวาร์ปด้านหน้าโบสถ์นะหลังจากที่เราไปขุดเจ้าตัวแร่มาแล้วนะครับแล้วก็เก็บไว้ในกล่องใช่ปะวิธีการที่จะขนย้ายไปยังบ้านนะก็แบ่งเข้าตัวมาหรือว่าวิธีการที่เราจะนำแร่กลับไปบ้านแบบง่ายๆนะครับก็คือสะสมแร่ไว้ในกล่องที่เราสร้างเอาไว้เมื่อกี้นะครับจากนั้นก็แบ่งส่วนขึ้นมาที่จุดวาร์ปนะครับจากนั้นให้วาร์ปไปดังจุดที่เป็นบ้านเรานะครับเนี่ยฮะเราก็จะกลับมายังบ้านเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะนำแร่มาไว้ในกล่องนะครับหรือว่าจะนำมาผลิตในเครื่องเตาเผาเตาหลอมอันนี้เลยก็ได้นะครับผมถือว่าเจ้า Rushoar นะครับมีประโยชน์มากๆในช่วงต้นเกมนะทั้งมี skill stun นะครับแล้วก็มีทักษะในการขุดหินขุดแร่นะก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์มากๆนะครับหวังว่าทุกคนจะสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์กันได้นะครับผมก็เพิ่งได้เล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะครับแต่ว่าก็อยากมาแนะนำ trick ดีๆให้ทุกคนได้รู้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับสำหรับเจ้าตัวหมูป่า Rushoar นะที่ค่อนข้างมีประโยชน์หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนะครับแล้วก็สามารถนำความรู้เล็กๆนะครับหรือว่า trick เล็กๆในคลิปนี้ไปใช้กับการเล่นของตัวเองได้นะครับผมหากใครมีข้อแนะนำนะครับสามารถเสนอกันมาได้คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวตัวไหนนะหรือว่าเป็นการเล่นยังไงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะสวัสดีครับ